คุณกำลังฟัง Siamsport Podcast ที่ที่จะรวมเอาทุกเรื่องราวกีฬามาไว้ในมือคุณ และนี่คือบนเส้น 18 หลา ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Podcast ของ Siamsport นะครับ กับบนเส้น 18 หลานะครับ อยู่กับผมตังกุยนะครับ ก็วันเนี้ย ผมจะมาคุยกันถึงเรื่องของทีมทีมหนึ่งนะครับ ที่เคยสร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ จริงๆแล้ววงการฟุตบอลนะหรือว่าในวงการกีฬาทั่วๆไปเนี่ยมันก็เคยมีเรื่องมหัศจรรย์ หรือว่าสิ่งที่มันเป็นเหมือนการสร้างเทพนิยายเกิดขึ้นเนี่ยหลายครั้งนะครับอย่างที่ใกล้เคียงกับเราหน่อยในเรื่องของวงการฟุตบอลเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นแชมป์ premierleague ของเลสเตอร์ซิตี้ใช่ไหมฮะหรือว่า แชมป์ยุโรปของกรีซของเดนมาร์กนะครับหรือจริงๆก็ยังมี เรื่องราวของทีมอื่นๆที่เคยสร้างความน่าเหลือเชื่อขึ้นมาสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นที่จดจำขึ้นมานะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ทีมเหล่านี้มักจะมีคล้ายๆกันก็คือพวกเขามักจะยืนระยะไม่ได้นะครับในปีต่อมาในสมัยต่อมา ก็จะคล้ายกับการกลับคืนสู่ภาวะปกติของตัวเองแต่ว่ามีทีมฟุตบอลอยู่ทีมหนึ่งครับ ที่เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาสร้างเทพนิยายปุ๊บ เขาสร้างต่อปั๊บ แล้วเขายังสร้างต่ออีกปุ๊บหนึ่ง มันคือ3ฤดูกาลแห่งความยิ่งใหญ่3ฤดูกาลแห่งความมหัศจรรย์วันนี้นะครับบนเส้น18หลาจะมาคุยกันถึง Nottingham Forest ครับ ก็เชื่อว่าแฟนบอลของทีมเจ้าป่า Nottingham Forest เนี่ย ในบ้านเรานะก็คงจะมีพอสมควรนะครับ หลายคนอาจจะเชียร์ตั้งแต่ยุคของ BrianClough ที่จริงๆแล้ว BrianClough นี่ก็ คุมทีมเนี่ยกินระยะเวลานานมากๆเลยนะฮะตั้งแต่โอ้โหทศวรรษที่70อะที่เขาพา Forest ขึ้นมายิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ไปจนถึงตอนที่ Forest ตกชั้นนู่นเลยในทศวรรษที่90นู่นเลยนะครับเรียกว่าร่วมๆ20 ปีได้นะครับสำหรับ BrianClough หลายคนก็เชียร์ Forest อาจจะด้วยเหตุผลต่างๆกันใช่ไหมฮะ Forest ในยุคที่เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วสร้างปรากฏการณ์เป็นแชมป์ดิวิชั่น1เดิมหรือว่าแชมป์ premierleague ในปัจจุบันเนี่ยได้ในทันทีเป็นน้องใหม่ที่ได้แชมป์ premierleague ได้เลยเนี่ยอันนี้ก็เหลือเชื่อแล้วนะตรงนั้นอาจจะมีแฟนบอล ในระดับหนึ่งละนะครับแฟนบอลรุ่นเก่าๆหน่อยนะครับหรือว่าหลายคนอาจจะเชียร์ Forest ในยุค80 ก็ยังเป็นยุคของ BrianClough นะฮะตอนนั้น Forest ไม่ได้มาแย่งชิงความสำเร็จอะไรละอยู่ในช่วงกำลังเป็นช่วงขาลงละแต่ว่าพวกเขามีนักเตะดีๆ เรียกว่าเกิดขึ้นมากมายนะสร้างนักเตะ เรียกว่าขึ้นมาประดับวงการเนี่ยหลายต่อหลายคนใช่ไหมครับ 80 ต่อ 90 ที่จะมีพวกไนเจลคลัฟ สจวตเพียสนะครับหรือรอยคีนเนี่ยก็เคยอยู่ Nottingham Forest มาก่อนในยุคถัดออกมาอีกอย่างพวกสตีฟสโตนเจสันลีอันนี้แฟนบอลก็อาจจะไม่ได้ว่าชอบ Forest เพราะ2คนนี้แหละเพราะว่าตอนนั้น Forest ก็ไม่เก่งแล้วอ่ะก็บอกแบบนี้พอตกชั้นแล้วเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาละนะครับหรือว่าในยุค 80 ที่พอจะนึกได้ก็ยังมีอย่างนิวเวฟอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่สุดท้ายก็ได้ย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าเชื่อว่านะครับแฟนบอลส่วนใหญ่นะครับที่เชียร์ฟอเรสต์ก็อาจจะเป็นแฟนบอลที่เชียร์มาจากยุค รุ่งเรืองที่ฟอเรสต์ขึ้นมาน็อกลิเวอร์พูลนะครับลงจากบัลลังก์แล้วก็ได้แชมป์ดิวิชั่น 1 ในฐานะทีมน้องใหม่ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆนะครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับหลายต่อหลายทีมเนี่ยเคยสร้างเทพนิยายเคยสร้างความน่าจดจำขึ้นมาแต่ว่า มันก็เหมือนพลุนะครับขึ้นมา วาบเดียวแล้วก็หายไปซึ่งมันก็มีเหตุผลประกอบหลายอย่างนะครับทีมที่สร้างเทพนิยายเนี่ยก็มักจะเป็นทีมที่ไม่ใช่ทีมใหญ่ บุคลากรนักฟุตบอลในทีมเนี่ยพูดง่ายๆว่าคุณภาพ ฝีเท้าในภาพรวมเนี่ย ก็จะสู้ทีมใหญ่ๆยักษ์ใหญ่ทั้งหลายไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันเป็นจุดที่จังหวะมันอาจจะลงล็อกพอดีแล้วก็ทุกคนขึ้นสู่จุดสูงสุดได้พร้อมๆกัน มันก็เกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอลเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากประสบความสำเร็จแล้วทีมคุณอาจจะเป็นที่ระมัดระวังมากขึ้นคู่ต่อสู้อาจจะ ระวังคุณมากขึ้นใครๆก็อยากจะล้มแชมป์ถูกไหมฮะการเล่นกับคุณก็อาจจะมีความมุ่งมั่นเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษหรือคุณอาจจะเสียนักเตะตัวหลักๆไป จากเดิมที่เป็นโนเนมแต่ว่าพอคุณเป็นแชมป์ขึ้นมานักเตะแต่ละคนก็อาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นทีมใหญ่ๆก็ดึงตัวไปถูกไหมฮะอันนี้ถ้ายกตัวอย่างเลสเตอร์ซิตี้นี่ก็จะมองเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมนักเตะหลักๆในทีมของคลาดิโอ รานิลี่ที่คว้าแชมป์ premierleague ฤดูกาล 2015-16 เนี่ยก็ทยอยถูกทีมนั้นทีมนี้ดึงตัวไปนะครับทีนี้ถ้าลองมาดูนะครับทีมที่เคยสร้างผลงานเหล่านี้เนี่ยยกตัวอย่างหยิบขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีลักษณะคล้ายๆกันอย่างที่บอกครับก็คล้ายๆพลุ ที่ขึ้นมาแค่วาบเดียวแล้วก็หายไป เฮลัสเวโรนานะครับเคยสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ในวงการฟุตบอลอิตาลีนะครับเป็นทีมเล็กๆแห่งเมืองเวโรนาไม่ได้มีการจับตามองมากนักว่าเอ้ยทีมนี้จะเป็นแชมป์ทีมนี้เป็นตัวเต็งไม่ใช่แต่เวโรนาเนี่ยสามารถทะลุฝ่าขึ้นมาเป็นแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้ในฤดูกาล 1984-85 นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับหรือว่าเดนมาร์กในปี 1992 ศึกยูโรนะครับที่ประเทศสวีเดนเดนมาร์กนั้นจริงๆต้องไม่ได้มาเตะแล้วอันนี้หลายคนก็คงจะทราบนะครับแต่ว่ายูโกสลาเวียที่ได้สิทธิ์เนี่ยโดนตัดสิทธิ์ไปเดนมาร์กที่เป็นรองแชมป์ในรอบแบ่งกลุ่มรอบคัดเลือกเนี่ยก็เลยได้สิทธิ์แทนนะครับแล้วก็เดนมาร์กก็ไปแข่งยูโร 92 แล้วก็เป็นแชมป์เฉยเลย นั่นคือเทพนิยายเดนส์นะครับ หรือว่าไกเซอร์สลาวเทนไกเซอร์สลาวเทนเคยเป็นแชมป์บุนเดสลีกาของเยอรมันมาแล้วนะครับ ปี 91 นะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าพวกเขาก็ยืนระยะไม่ได้ แล้วก็ตกชั้นไป ทีนี้พอตกชั้นไปนะครับ สู่ลีกา2เยอรมันฤดูกาล 1996-97 พวกเขาเลื่อนชั้นกลับขึ้นมา แล้วพอฤดูกาล 1997-98 ในฐานะน้องใหม่นะครับ ไกเซอร์สลาวเทนเป็นแชมป์บุนเดสลีกานี่คือเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการฟุตบอลเยอรมันนะครับ ทีมน้องใหม่เป็นแชมป์บุนเดสลีกานะครับ แต่ว่าใครที่ติดตามฟุตบอลก็คงจะจำนักเตะหลายๆคน หรือว่าจำทีมชุดนั้นของไกเซอร์สลาวเทนได้ดี ถ้ามีจังหวะผมก็อาจจะได้พูดถึง เพราะไกเซอร์ก็เป็นทีมที่ ผมเชียร์อยู่เหมือนกันนะครับ นอกจากโดยส่วนตัวนะก็นอกจากลิเวอร์พูลนอกจากนาโปลีเนี่ยก็ไกเซอร์นี่แหละ ตอนนี้ก็รอไกเซอร์จะกลับมานะครับ หรือกรีซก็เป็นแชมป์ยูโรปี 2004 เนี่ยครับเห็นไหมครับว่าทัวร์นาเมนต์ยูโรเนี่ยเขาจะพร้อมที่ใจกว้างอ่ะพูดง่ายๆใจกว้าง พร้อมที่จะเปิดพื้นที่ให้กับการสร้างเทพนิยายได้เสมอนะฮะกรีซนี่หายห่วงเลยเชื่อว่าหลายคนก็ยังอยู่ในความทรงจำว่ามาได้ยังไงวะเนี่ยนะครับเป็นแชมป์เฉยเลยเดนมาร์กว่าน่าทึ่งแล้วกรีซก็ยิ่งน่าทึ่งนะครับหรือโวล์ฟสบวกนะครับในบุนเดสลีกานะครับฤดูกาล 2008-2009 โวล์ฟบวกก็ไม่ได้เป็นตัวเต็งแต่ว่าพวกเขาก็ได้แชมป์บุนเดสลีกานะครับก็ถือว่าสร้างความเรียกว่าฮือฮาหรือว่าอย่างใน premierleague อังกฤษเลสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล 2015-16 นี่ฮือฮาที่สุดแล้วล่ะ ใครจะไปคิดว่าทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้จะเป็นแชมป์ premierleague ได้ พูดอีกกี่ปีกี่ปีก็นึกภาพไม่ออกว่าเลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์ premierleague ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจริง แล้วมันก็ยังมีทีมอื่นๆอีก หรือว่าในวงการอื่นๆอีกนะครับ แต่เนี้ยตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าโอเค หลังจากที่สร้างผลงานแล้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขานะครับ เวโรนานะครับหลังจากที่ได้แชมป์เซเรียอาในปี 1985 นะครับฤดูกาลต่อมา 1985-86 พวกเขาลงเตะในฐานะแชมป์เก่าใช่ไหมฮะจบฤดูกาลในอันดับที่ 10 จากอันดับ 1 หล่นไปที่ 10 เลยนะครับเดนมาร์กได้แชมป์ยูโรปี 92 ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ต่อมาเดนมาร์กเตะรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 1994 เดนมาร์กตกรอบคัดเลือกนะครับไม่ได้ไปฟุตบอลโลกปี 94 นะแชมป์ยูโร 92 เนี่ยไม่ได้ไปเตะฟุตบอลโลกปี 94 ห่างกันแค่ 2 ปีนะครับเดนมาร์กเนี่ยจบรอบแบ่งกลุ่มในอันดับที่ 3 นะที่ 1 ที่ 2 ได้ไปฟุตบอลโลกนะครับแต่จบที่ 3 ที่ 1 เป็นสเปนที่ 2 เป็นไอร์แลนด์เดนมาร์กไม่ได้ไปนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับพอมาเตะในยูโร 96 อีก 2 ปีต่อมาตัวเองเป็นแชมป์เก่ายูโรใช่ไหมฮะได้เข้ารอบสุดท้ายตกรอบแรกนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกับโปรตุเกสโครเอเชียแล้วก็ถ้ายังจำกันได้ก็คือลูกที่ชไมเคิลโดน ดาวอซูเคอร์เนี่ย งัดบอลข้ามหัวล็อบบอลข้ามหัวแล้วก็ชไมเคิลก็ทิ้งตัว <laughs> ล้มทั้งยืนเนี่ยแพ้ 3-0 ตกรอบแรกคือหลังจากเป็นแชมป์สร้างเทพนิยายเดนส์ปี 92 แล้วเดนมาร์กก็ เงียบหายไป ไกเซอร์ซาลาเทน สร้างเทพนิยายของตัวเองเหมือนกันเป็นน้องใหม่ได้แชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาล 97-98 นะครับฤดูกาลต่อมาฤดูกาล 1998-99 เนี่ย พวกเขาหล่นไปที่ 5 ก็ยังถือว่าไม่ได้ว่าแย่อะไรหล่นไปขนาดถึงอันดับ 10 อันดับ 11 ขนาดนั้นแต่ว่าอันดับ 5 เรียกว่าไม่ได้มีลุ้นในการป้องกันแชมป์อะไรนะครับ กรีซคล้ายๆเดนมาร์กเลยครับได้แชมป์ยูโรปี 2004 อย่างเหลือเชื่อแล้วเนี่ย ทัวร์นาเมนต์ต่อมาคือฟุตบอลโลกปี 2006 ที่เยอรมันนะครับกรีซตกรอบคัดเลือกทีเนี้ยเดนมาร์กเนี่ยตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกได้ที่ 3 ใช่ไหมฮะกรีซหนักกว่าอีกเพราะกรีซหล่นไปที่ 4 เลยนะครับที่ 1 ที่ 2 ได้ไปรอบสุดท้าย ที่ 3 ไม่ได้ไปกรีซไปเป็นที่ 4 เลยที่ 1 ที่ 2 เป็นยูเครนกับตุรกีนะครับได้ไปแล้วก็ที่ 3 คือเดนมาร์กมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วย แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยูโรที่พวกเขาต้องไปป้องกันแชมป์ยูโร 2008 เนี่ยกรีซก็ ไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับสเปนรัสเซียแล้วก็สวีเดนแพ้ 3 นัดรวดแชมป์เก่านะครับ 2004 สร้างเทพนิยาย สร้างแบบมหากาพย์แห่งกรีซอะไรขึ้นมาเนี่ย 2008 ตกรอบแรกแพ้ทั้ง 3 นัดไม่ได้แพ้แบบ 4-0 5-0 อะไรไม่ได้เละขนาดนั้นด้วยสไตล์ของกรีซเนี่ยเขาก็เหนียวแน่นอยู่แล้ว แต่ว่าปาฏิหาริย์มันไม่มีอีกแล้วนะครับกรีซก็ตกรอบแรกคือมาในสภาพเดียวกับเดนมาร์กเลยอะนะครับได้แชมป์ยุโรปตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก ตกรอบแรกยูโรที่ตัวเองป้องกันแชมป์เหมือนกันเลย วอล์ฟสบวกทะลุขึ้นมาเป็นแชมป์บุนเดสลีกาปี 2009 พอฤดูกาลต่อมา 2009-2010 หล่นไปที่ 8 นะครับส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกที่พวกเขาไปเตะก็ตกรอบแรก หรืออย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นความทรงจำที่อาจจะใกล้เราที่สุดฤดูกาล 2015-16 เลสเตอร์จริงๆเนี่ยฤดูกาลก่อนหน้านั้น 2014-15 เนี่ยเลสเตอร์จะตกชั้นอยู่แล้วนะครับหลายคนก็คงยังจำกันได้แต่ว่าโอ้โหไนเจลเพียร์สันสร้างมันก็เป็นปาฏิหาริย์แล้วนะตอนนั้นที่เลสเตอร์แบบเร่งเครื่องในช่วงท้ายฤดูกาลแล้วก็อยู่รอดได้หวุดหวิดพอฤดูกาลต่อมาเปลี่ยนมาเป็นคลาวดิโอ ราเนลี่เพราะว่าไนเจลเพียร์สันเขาลูกชายเขามีปัญหาถ้ายังจำกันได้ที่เมืองไทยนี่แหละนะครับ ราเนลี่เข้ามาปรากฏว่าราเนลี่พาทีมเป็นแชมป์เลยอ่ะนะครับก็น่าเหลือเชื่อมากๆพอฤดูกาลต่อมา 2016-17 เนี่ยเลสเตอร์หล่นพรวดเดียวไปอยู่อันดับ 12 เลยนะครับแล้วราเนลี่ก็อยู่ไม่ได้ด้วยก็ต้องถูกเรียกว่าต้องแยกทางกันออกไปเพราะนั้นเนี่ยนี่คือภาพที่เราจะเห็น คล้ายๆกัน ทีมที่สร้างเทพนิยายทีมที่สร้างความเหลือเชื่อสร้างปรากฏการณ์ทั้งหลายเนี่ย ก็มักจะมีเส้นทางที่คล้ายๆกัน ในก้าวต่อไปของพวกเขาคือไม่สามารถสานต่อความยิ่งใหญ่ได้ผมกำลังเกริ่นมาก็คือปูทางมาสู่ความมหัศจรรย์ของ Nottingham Forest นะครับผมคิดว่าสิ่งที่ Nottingham Forest ทำนะครับในยุคของในBrianClough เนี่ยมันยิ่งกว่า เทพนิยายมันยิ่งกว่าความน่าเหลือเชื่อ คือ Forest เนี่ยนะครับตอนที่BrianClough เข้ามาเนี่ยยังอยู่ในดิวิชั่น2เดิมนะครับดิวิชั่น2เดิมถ้าเปรียบกับปัจจุบันก็คือแชมเปี้ยนชิพนะครับ premierleague แชมเปี้ยนชิพลีกวันลีก2แต่ก่อนเป็นดิวิชั่น1 2 3 4 Forest เนี่ยยังอยู่ดิวิชั่น2อยู่นะครับแล้วก็BrianClough เนี่ยเข้ามาก็ พาทีมเลื่อนชั้นนะครับ Forest เลื่อนชั้นในฤดูกาล 1976-77 นะครับฤดูกาลนั้นก็เป็นฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลนะครับ ได้แชมป์ยุโรปคือลิเวอร์พูลก็ยังครองความยิ่งใหญ่อยู่นะ เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ดิวิชั่น1แน่นอนครับฤดูกาลต่อมา 1977-78 Forest ก็เป็นทีมน้องใหม่ทีมหนึ่งนะครับBrianClough เนี่ยถือว่าเป็นโค้ชเป็นผู้จัดการทีมที่มีชื่อเสียงแล้วนะเพราะว่าเขาเคยพาดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยได้แชมป์ดิวิชั่น1มาแล้วแล้วก็เคยพาดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยในฤดูกาลต่อมานะเตะยูโรเปียนคัพเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับดาร์บี้เคยเข้ารอบรองชนะเลิศยูโรเปียนคัพนะ แล้วก็ตกรอบแบบแหมมันน่าเจ็บปวดนะพอมาฤดูกาล 1976-77 นะครับฤดูกาลที่ 2 ที่เขาอยู่กับ Forest เขาพาทีมเลื่อนชั้นได้นะครับ ในฐานะทีมอันดับที่ 3 นะตอนนั้นยังไม่มีเตะเพลย์ออฟนะครับอันดับ 1 คือวูฟอันดับที่2วูฟแฮมตันนะอันดับที่ 2 คือเชลซีนะครับเลื่อนชั้นและอันดับที่ 3 เนี่ยก็คือ Nottingham Forest เลื่อนชั้นในวันสุดท้ายนะครับคือชนะมิลวอลนัดสุดท้ายแล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาทีนี้เลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่า ก็ไม่มีใครจับตามอง Forest หรอกนะครับแม้ว่าคลัฟจะเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งนะแต่ว่าไม่มีใครจับตามอง Forest เพราะเวลานั้นเนี่ยโอ้โหทีมอย่างลิเวอร์พูลทีมอย่างลีดส์ยูไนเต็ดยังคงแข็งแกร่งแล้วก็ยิ่งใหญ่นะทีนี้ฤดูกาลต่อมานะครับ 1977-78 นะครับนี่ก็เป็นฤดูกาลที่ น่าเหลือเชื่อนะครับเพราะว่าในฐานะทีมน้องใหม่ครับ Nottingham Forest ของBrianCloughยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งแข็งแกร่ง เล่นทั้งฤดูกาลแพ้แค่3นัด คว้าแชมป์ดิวิชั่น1ของอังกฤษไปครองอย่างเหลือเชื่อเลยนะครับนั่นเป็นแชมป์สมัยแรกของ Nottingham Forest นะครับแชมป์ลีกสูงสุด แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่า เป็นแชมป์สมัยเดียวจนถึงปัจจุบันด้วย Nottingham Forest เป็นแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ ครั้งเดียวครับก็คือฤดูกาลนั้นครับ 1977-78 นะครับเขาเตะ 42 เกมชนะ 25 เสมอ 14 แพ้ 3 โอ้โหแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นที่2นะครับ ในฤดูกาล 77-78 ที่ตัวเองเป็นน้องใหม่นะครับแล้วก็ได้แชมป์ดิวิชั่น1เนี่ย ฟอเรสต์ยังเข้าชิงลีกคัพ แล้วชิงกับใครครับชิงกับลิเวอร์พูล แล้วเป็นไงครับชนะลิเวอร์พูลได้อีกเสมอในเกมแรกเตะ replay แข่งใหม่ชนะ 1-0 เพราะนั้นเนี่ยฟอเรสต์ในปีที่เป็นน้องใหม่นะครับBrianClough พาทีมได้ double แชมป์ก็คือแชมป์ดิวิชั่น1แล้วก็แชมป์ลีกคัพ ลีกคัพเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละทีมเนี่ยไม่ได้ส่งตัวสำรองส่งเด็กลงเหมือนทุกวันนี้นะครับ ลีกคัพยังมีความสำคัญแล้วก็แต่ละทีมเนี่ยส่งชุดใหญ่ลงเล่น ฟอเรสต์เป็นแชมป์ถ้าเกิดปีแรกเนี่ยได้ double แชมป์หลายคนอาจจะลืมๆไปแค่จำได้ว่าฟอเรสต์เนี่ยเลื่อนชั้นมาปุ๊บเป็นแชมป์ดิวิชั่น1เลย ใช่ครับ แต่ไม่หมดแค่นั้น เพราะว่า Forest เป็นแชมป์ลีกครับในฤดูกาลนั้นด้วย ถ้ากว่าฤดูกาลน้องใหม่ Forest ได้ double แชมป์ทีนี้เนี่ยพอได้แชมป์ดิวิชั่น1ใช่ไหมครับฤดูกาลต่อมา 1978-79 Forest ก็จะต้องไปเตะยูโรเปียนคัพละซึ่งตัวเองไปเตะในฐานะแชมป์จากอังกฤษ รอบแรกจับสลากเจอลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลไปเตะในฐานะแชมป์เก่านะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เมื่อปี 1978 ได้แชมป์2ปีติดนะปี 77 ชนะมึนเช่นกลัดบักปี 78 ชนะคลับบรูชนะครับปี 78-79 ก็มาเตะในฐานะแชมป์เก่าฟอเรสต์มาเตะในฐานะแชมป์อังกฤษ จับสลากมือดีมาเจอกันในรอบแรก ปรากฏว่าฟอเรสต์เขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบนะครับ นั่นก็ฮือฮาแล้วนะฮะ เท่านั้นไม่พอครับฟอเรสต์ก็ยังทะลุไปเรื่อยๆทีละรอบทีละรอบทีละรอบ จนเป็นแชมป์ครับแล้วทางฟอเรสต์ก็คว้าแชมป์ยุโรป นี่คือฤดูกาลที่ 3 แล้วนะ คือฤดูกาลที่ได้เลื่อนชั้น ถัดมาฤดูกาลที่เป็นน้องใหม่แล้วได้แชมป์ดิวิชั่น1ถัดมาก็คือจากแชมป์ดิวิชั่น1เนี่ยไปเป็นแชมป์ยุโรปเลยนะครับ ชนะเมาโมในนัดชิงชนะเลิศ 1-0 แน่นอนว่าหลายคนก็จำวีรกรรมของฟอเรสต์ได้ถูกไหมครับ เป็นน้องใหม่แล้วก็ได้แชมป์เลย ปีต่อมาได้แชมป์ยุโรป ซึ่งมันยังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่าลีกคัพฟอเรสต์ก็ยังป้องกันแชมป์ได้อีกฟอเรสต์เข้าชิงลีกคัพกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ชนะ 3-2 นะครับ ขณะที่ในดิวิชั่น 1 พวกเขาไม่ได้หล่นลงมาอันดับ 10 อันดับ 9 อันดับ 13 14 ไม่ใช่ พวกเขาก็ยังขับเคี่ยวกับลิเวอร์พูลอย่างดุเดือดถึงพริกถึงขิงนะครับ สุดท้ายฟอเรสต์เป็นรองแชมป์ คือพูดง่ายๆว่าฟอเรสต์ไม่ใช่พลุแล้วครับ เลื่อนชั้นขึ้นมาสร้างปาฏิหาริย์ได้แชมป์ดิวิชั่น 1 เลยฤดูกาลต่อมาได้รองแชมป์ดิวิชั่น 1 ได้แชมป์ลีกครับป้องกันได้ แล้วได้แชมป์ยุโรป เพราะฉะนั้นฟอเรสต์ไม่ใช่พลุแล้ว คือขึ้นมาเป็นทีมใหญ่โดยฉับพลันนะครับฤดูกาล 78-79 นะ ได้รองแชมป์ดิวิชั่น 1 แต่ว่าแพ้น้อยกว่าลิเวอร์พูลนะครับ เพียงแต่พวกเขาเสมอเยอะ ทีนี้ฤดูกาล 79-80 ฟอเรสต์ก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ พวกเขาลงแข่งในยูโรเปียนคัพในฐานะแชมป์เก่า แล้วก็ป้องกันแชมป์ได้อีกนะครับ นัดชิงชนะเลิศเนี่ยชนะฮัมบูร์ก 1-0 ฮัมบูร์กของเยอรมันนะครับ เท่ากับว่า Nottinghamforest เนี่ยนี่มัน 3 ฤดูกาลติดๆกันแล้วนะ ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ลีกคัพเข้าชิงอีกนะครับ แต่ว่านัดชิงชนะเลิศเนี่ยแพ้วูฟแฮมตัน 0-1 แล้วก็แชมป์ยูโรเปียนคัพเขาจะเตะยูฟ่าซูเปอร์คัพใช่ไหมฮะ ปีนั้นเนี่ยฟอเรสต์เตะกับบาเลนเซียนะครับ ซึ่งสุดท้ายแพ้บาเลนเซียด้วยกฎ away goal แค่นั้นเอง เพราะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเทียบกับการสร้างเทพนิยาย หรือว่าการสร้างความน่าเหลือเชื่อของทีมอื่นๆ ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ย ฟอเรสต์ไม่ได้ทำแบบนั้นฟอเรสต์ไปได้ไกลกว่านั้นแล้วก็ต่อยอดได้อย่าง น่าทึ่งมากๆด้วย เรียกว่ามันสมองแล้วก็น้ำมือของ BrianClough เนี่ยก็เป็นโค้ชที่ ได้รับการยกย่องมากในเรื่องแบบการใช้จิตวิทยาคือเหมือนกับมีการวิเคราะห์ว่าเรื่องแท็กติกเรื่องอะไรเขาไม่ได้ว่าโดดเด่นหรอกแต่ว่าเขามีจิตวิทยาที่ดีมากๆแล้วก็ สามารถเค้นเอาความ สามารถสูงสุดของนักฟุตบอลเนี่ยออกมาได้ให้นักเตะเล่นเพื่อเขาได้นะครับมีจิตวิทยาที่สูงส่งสุดๆสำหรับ BrianClough เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความมหัศจรรย์ของ Nottingham Forest ใช้คำว่า Miracle ได้เลยนะครับ ปีที่1เลื่อนชั้นปีที่2เลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นน้องใหม่แล้วได้แชมป์ดิวิชั่น1พ่วงด้วยแชมป์ลีกครับปีที่3ได้รองแชมป์ดิวิชั่น1ได้แชมป์ลีกครับได้แชมป์ยุโรป ปีที่4ได้แชมป์ยุโรปคือป้องกันแชมป์ยุโรปได้นะครับแล้วก็เข้าชิงลีกครับอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่า Forest สร้างเทพนิยายเนี่ยผมก็จะบอกว่า มันมากกว่านั้นนะครับสร้างเทพนิยายเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นเทพนิยายที่อมตะตลอดกาลก็ต้องบอกแบบนี้ทีนี้ ก็อาจจะมาพูดถึงนักฟุตบอลของ Forest ในยุคนั้น สักนิดหน่อยนะครับเชื่อว่าหลายคนก็คงนึกภาพหลับตาแล้วก็นึกภาพ แต่ละคนได้ว่า Forest ตอนนั้นเป็นยังไงแต่ว่า แฟนบอลรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่ทันแต่ว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังกันว่าครั้งหนึ่งนะทีมอย่าง Nottingham Forest ที่เป็นทีมน้องใหม่ใน premierleague ฤดูกาล 2022-23 เนี่ยนะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยเขา เคยสร้างตำนานเคยสร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาแล้วนะครับหลายคนอาจจะพอรู้แต่ มันเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ นักเตะขุนพลของ BrianClough เนี่ย หลักๆก็จะเป็นมีปีเตอร์ชิลตันเป็นผู้รักษาประตูนะครับยิ่งใหญ่มากแบ็คขวาก็ใช้วิฟแอนเดอร์สันนะครับซึ่ง ก็ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง คู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นเคนนี่เบิร์นนะครับกับลาลี่ลอยลาลี่ลอยก็เคยอยู่กับลิเวอร์พูลมาก่อนย้ายมาอยู่กับฟอเรสต์ก็ยังยิ่งใหญ่เป็นคู่เซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่ง แบ็กซ้ายเป็นแฟรงค์คลาร์กแฟรงค์คลาร์กก็ ใน เวลาต่อมาก็ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดการทีมแล้วเคยคุมฟอเรสต์เช่นเดียวกัน กองกลางนี้ก็มีเทรเวอร์ฟรานซิสซึ่งก็ถือว่าเป็น นักเตะที่ดีมากๆนะในยุคของคลัฟเนี่ยเทรเวอร์ฟรานซิสจริงๆเขาเล่น มิดฟิลด์ตัวกลางเป็นตัวรุกนะเหมือน playmaker เป็นตัวบุกตรงกลางสร้างสรรค์แต่ว่า มาอยู่ในทีมของคลัฟเนี่ย ต้องจับไปเล่นปีกขวานะครับเพื่อหลบพื้นที่ตรงกลางซึ่งจะมีจอห์นแม็กโกเวิร์นซึ่งเป็นกัปตันทีมแข็งแกร่งอยู่แล้ว มีเอียนโบเยอร์มีมาร์ตินโอนิลเนี่ยเขาก็เล่นได้ทั้งกองกลางแล้วก็เล่นได้ทั้ง ตัวรุกทางฝั่งขวาในนัดชิงยุโรปปีที่พวกเขาป้องกันแชมป์ได้ที่ชนะฮัมบูร์กเนี่ยเขาเล่น 4-3-3 นะตอนนั้นน่ะมาร์ตินโอนิลก็ลงเล่นตัวจริงแล้วก็เล่นหน้าขวานะครับมาร์ตินโอนิล ปีกซ้ายก็เป็นจอห์นโรเบิร์ตสันนะครับแล้วก็คู่หน้าก็จะเป็นแกรี่เบอร์เทิลกับโทนี่วูดค็อกนะ แล้วยังมีขุนพลอย่างอาร์ชีเกมิลนะครับหรือว่าแกรี่มิลพวกเนี้ยก็เป็นขุนพลชุดหลักๆของ Nottingham Forest นะครับในยุคของ BrianClough นะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ Forest พิสูจน์ให้เห็นนะครับเพียงแต่ว่าโอเคแหละหลังจากนั้นเนี่ย Forest ก็ยืนระยะ ได้แค่ประมาณหนึ่งแค่แถวๆช่วงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มที่จะค่อยๆเรียกว่าทรงๆแล้วก็ทรุดๆลงมาทรงๆแล้วก็ทรุดๆลงมาจนสุดท้าย Forest ก็ตกชั้นไปนะครับในฤดูกาล 1992-93 ตกชั้นเลื่อนชั้นตกชั้นเลื่อนชั้นอยู่อย่างนั้นน่ะอยู่พักหนึ่งเป็นทีมที่คล้ายๆกับว่าอยู่ระหว่างกลางดีเกินกว่าที่เล่นในแชมเปี้ยนชิพแต่ว่าก็ยังดีไม่พอที่เล่นใน premierleague อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง ฤดูกาล 1998-99 เนี่ยพวกเขาก็ตกชั้น จาก premierleague สู่ แชมเปี้ยนชิพแล้วก็ทีนี้ยาวเลยนะครับ ตกยาวเลยแล้วก็หล่นไปถึงลีกวันด้วยนะครับตกชั้นไปลีกวัน ฤดูกาล 2004-2005 นะแล้วก็ค่อยๆเลื่อนชั้นกลับขึ้นมา ตกชั้นไปลีกวันได้สัก 2-3 ฤดูกาลก็เลื่อนชั้นขึ้นมา 2007-2008 เลื่อนชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพแล้วทีเนี้ย 2007-2008 เนี่ยอยู่ยาวเลยครับจนมาฤดูกาล 2021-22 เนี่ยถึงจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ premierleague อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นั่นเป็นเรื่องราวของ Nottingham Forest นะครับที่นำมาฝากกันคือผมก็เคยเขียนถึง Nottingham Forest อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับเพราะว่า ด้วยความที่เราก็เป็นอาจจะเป็นคน ยุคนู้นยุคที่ติดตามเชียร์ฟุตบอลในยุค 80 นะฮะยุค 80 เนี่ยก็จะได้รับรู้เรื่องราวของ Forest เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ พอได้เขียนถึงพวกเขาเนี่ยก็ มันก็ต้องดูข้อมูลต้องทำการบ้านอะไรเพิ่มเติมก็จะเห็นว่า มัน เรียกว่าเป็นหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเหมือนกันนะว่าทีมทีมหนึ่งเนี่ยจะทะลุขึ้นมาแล้วยืนระยะได้แบบยอดเยี่ยมขนาดนี้จากน้องใหม่นะน้องใหม่นะครับทีมน้องใหม่ เราลองนึกภาพว่าทีมในแชมเปี้ยนชิพเวลาเนี้ย จิ้มมาเลยทีมไหนก็ได้เนี่ย เลื่อนชั้นแล้วฤดูกาลต่อมาได้แชมป์ premierleague เลยเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ นั่นคือไม่น่าเชื่อหนึ่ง เป็นแชมป์ premierleague ปุ๊บไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเลย นั่นก็ไม่น่าเชื่อ2ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกปุ๊บไปเตะฤดูกาลต่อมาป้องกันแชมป์แล้วทำได้ นี่คือเรื่องไม่น่าเชื่อ3คิดดูสิครับมันเป็น3ฤดูกาลที่มหัศจรรย์ขนาดไหนสำหรับ Nottingham Forest แล้วก็ Forest ก็ถือสถิติ ที่ตอนนี้ยังไม่มีใครทำได้นะครับก็คือ พวกเขาเป็นทีมเดียวนะครับที่ได้แชมป์ลีกของประเทศ น้อยกว่าแชมป์ยุโรปเอากับเขาสินะครับปกติมันไม่ควรจะเกิดขึ้นใช่ไหม คุณจะไปเตะแชมป์ยุโรปเนี่ยคุณก็ต้องได้แชมป์ลีกก่อน แล้วแชมป์ยุโรปที่คุณจะได้มันก็ต้องได้น้อยกว่าแชมป์ลีกอะมันโดยมาตรฐานโดยพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ฟอเรสต์เนี่ยได้แชมป์ลีก สมัยเดียวนะครับแต่ได้แชมป์ยุโรป2สมัย ไม่เคยมีใครทำได้นะจนถึงเวลานี้แหมก็ถือว่าเป็นทีมที่ ก็ทรงเสน่ห์สำหรับแฟนบอลรุ่นเก่าๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะยังมีความสุขเสมอนะเวลาที่พูดถึงความสำเร็จที่ทีมรักทีมเจ้าป่าเนี่ยเคยทำเอาไว้นะครับก็ถือว่านำมาฝากกันแล้วกันใครที่ เป็นแฟนของทีม Nottingham Forest หรือว่าใครที่คิดถึง ทีมเจ้าป่านะ ก็ผมก็ถือโอกาสมาเล่าให้ฟังกันว่าพอดีว่า มาจับเอาประเด็นในเรื่องที่ว่า ทีมที่เคยสร้างเทพนิยายเคยสร้างความน่าเหลือเชื่อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนวาบเดียวขึ้นมาแล้วก็ หายไปแต่ Forest ไม่ใช่วาบ แล้วมันค้างอยู่บนนั้นนะครับ กลายเป็น ดวงดาวที่มัน พราวแสงนะครับ Nottingham Forest ไม่ใช่แค่พลุนะครับนี่คือ ทีมเจ้าป่า Forest นะครับของทุกๆคนนะครับ ก็ ถือว่าฟังกันสบายๆนะ Podcast ของ Siamsport นะครับก็จะมี เนื้อหามีรายการต่างๆเนี่ยมาฝากกันนะครับก็อันนี้อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe กันหน่อยนะครับใครที่ฟังทาง YouTube นะผมก็ชอบฟังนะฟัง Podcast เนี่ยเปิดฟังไปเรื่อยๆนะฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เราสนใจแล้วก็บางทีก็ ฟังไปด้วยเขียนงานไปด้วยขับรถไปก็เปิดฟังไปหรือว่าบางทีนอนฟังไปเรื่อยๆจนมันหลับไปเองอะไรแบบนี้นะก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผมแล้วก็น่าจะเป็นของหลายๆคนเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะสำหรับ Podcast นี้นะครับเดี๋ยวครั้งต่อๆไปก็คงจะมีเรื่องราว อื่นๆที่นำมาเล่าให้ฟังกันคุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่เนี่ยอยากจะให้ผมเล่าเรื่องอะไรนะครับหรือว่ามีเรื่องอะไรแนะนำเข้ามาก็ ส่งเข้ามาได้ในคอมเมนต์หรือว่าใน inbox อะไรต่างๆนะครับก็ถ้ามีเวลามีจังหวะก็คงจะได้หยิบมา พูดคุยกันนะครับเอาละวันนี้ก็ถือว่าเบาๆกับทีมเจ้าป่าหรือว่าสิงห์สั่งป่าในจำฉายานี้กันได้ใช่ไหมนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ